ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับ สัพเพเหระเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนเนาะ พอดี ในส่วนของผมเองผมก็ เป็นเจ้าของกิจการร้านขายพันไม้นะครับขายทุกอย่างพันมะม่วงพันทุเรียนพันอะไรก็ขายขายทั้งนั้นนะครับจิปาถะ แต่ว่าก็ในการขายของเราเราก็ได้ สัมผัสกับผู้คนมากมายชาวบ้านมากมาย ที่แบบว่า อืม ได้รับรู้แนวความคิดหรือว่าอะไรที่แบบมัน มันไม่ใช่ไม่ถูกต้อง แล้วก็มันมันทำให้ ชาวบ้านของเราไม่ได้ มีการปรับตัวมีการพัฒนาก้าวหน้าขึ้นนะครับเราก็จะเอามาพูดในวันนี้เนาะครับ วันนี้ก็ เอาประเด็นในเรื่องการปลูกทุเรียนก็แล้วกันนะครับ วันนี้ก็เจอ เจอแบบ ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้โทษชาวบ้านนะครับไม่ไม่ได้โทษแต่ว่า เราได้คุยเปิดใจคุยกับเขาแล้วเราก็ได้ รับรู้ว่า ความรู้ความคิดเขาเออเขาคิดยังไงนะครับใน ในเมืองสุรินทร์ของเรานะครับ แถวแถวสวนของเรานั่นแหละครับ จากการที่ได้คุยกับเขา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 ก็ มีแนวคิดที่แบบว่า เขาเห็นแบบ มีคนปลูกทุเรียนนะครับมีคนปลูกทุเรียนแล้วก็ ปลูกสามปีแล้วก็ต้นนี้ ศอกเดียวศอกเดียวกี่กี่เซนนะ หกสิบเซนนะศอกผมผมก็แขนยาวหน่อยอยู่ ปลูกสามปีได้หกสิบเซนเนาะ โอ้มันไม่ใช่แล้วครับ มันไม่ใช่มันไม่ถูกต้อง แต่ว่าเขาเข้าใจผิดนะ ของผมไอ้ปลูกต้นทุเรียน หนึ่งปีนะครับหนึ่งปีนี่ ยื่นมือยังไม่ถึงเลย สูงประมาณสองเมตรแล้วมั้ย หนึ่งปีปลูกหนึ่งปีเนี่ยต้นทุเรียนสูงสองเมตรเลยนะครับ แต่พอดีวันนี้ไปเจอลูกค้าแบบว่า เออไปเห็นเขาปลูกทุเรียนอยู่ในเมืองสุรินทร์เนี่ยครับอยู่ใกล้ๆกันโซนโซนไม่ไม่ห่างกับผมมากถ้า มีถนนตัดตรงก็ ประมาณไม่ไม่ไม่เกินโลกิโลครึ่งเนาะ จากสวนทุเรียนแปลงแรกของผมแปลงท่าสว่างเนาะ ก็คือเขาว่า เขาเห็นเขาปลูกทุเรียนมาสามสามปีแล้ว แต่ว่า นี่ต้นของเขาเท่านี้นะหกสิบเซน มัน ก็แสดงว่าคนที่ปลูกเขายังไม่มีความรู้นะครับ เพราะว่าของผมปลูกหนึ่งปีความสูงสองเมตรนะครับ ยื่นมืออย่างนี้ไม่ถึงเลยนะครับ ผมไปยืน ยืนกับต้นทุเรียนผมที่ปลูกที่แปลงท่าสว่างนะครับ วันนี้ก็จะมาไขความลับให้ ทุกๆคนทราบว่า จะทำยังไงให้ ปลูกทุเรียนได้สำเร็จนะครับ หนึ่ง อย่าไปโทษดินนะครับ อย่าไปโทษดิน โทษดินไม่ได้เพราะว่า ของผมนี่ ปลูกทุเรียนมา ทุกๆดินนะครับ ดินทรายดินหน้าดินดินทราย อันนี้เยี่ยมสุดยอดเลยดินทรายภาคอีสานเราปลูกทุเรียนได้สุดยอดมาก ดินที่สอง ถ้าแถวอีสานแถวเราจะรู้ว่าดินนาทามเนาะดินนาทามดินทามห้วย มันจะออกจากเป็นดิน ร่วนเหนียวนะครับดินดินห้วย อันนี้ก็ปลูกได้แต่ว่า ปีแรกมันจะไม่ค่อยเติบโตนะครับ แต่ปีสองมัน มันรากมันไปได้ มันก็โตนะครับก็เข้าสไตล์เดียวกันกับดินเหนียวนะครับดินดินนาทาม แล้วทีนี้ดินที่สามที่ผมปลูก เนี่ยแปลงแปลงที่ผมอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี่ย ผมตอนนี้ผมอยู่ใน บ้านต้นไม้นะครับบ้านต้นไม้กลางสวนทุเรียน อ่าพิกัดตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับแปลงนี้เนี่ย ผมเองก็ก็ถือว่างงนะ แล้วก็มันทำให้เห็นคำตอบชัดเจนว่าทุเรียนขึ้นได้กับทุกดิน อยู่ที่ว่าการเราเราดูแลเนาะ จะเล่าให้ฟังว่า ดินใน สวนทุเรียนตำบลนาดีของผมแปลงเนี้ย ผมขุดดินลึกมาก ห้าเมตรหกเมตรแปดเมตร เอามาถมเลยดินมันจะเป็นดินเหนียวดินดานเหนียว แบบว่า พอดีงบงบประมาณมันค่อนข้างจำกัดนะเราเราก็หมด ทุนเยอะในการขุดที่สิบไร่ในแปลงนี้เนาะ เราก็เลย ไม่มีงบประมาณในการเอา หน้าดินร่วน ดินร่วนปนทรายที่ดินดีๆมามากบข้างหน้าเนาะ เราก็เลยทำการปลูกไปเลยเนาะ แต่ว่าผลสรุปว่าก็คือ ปลูกแล้ว มันก็โตเนาะ ทำให้เราเราเองก็ยังทึ่งยังสงสัย กับนี่เหมือนกัน สรุปแล้วว่าเราปลูก ทุเรียนในดินหลายๆดินในดินหลายประเภทดินร่วนดินทราย ดินทามหรือว่าดินขุดมาจากลึกๆต้นทุเรียนมันก็โตเนาะ อืม นี่แหละ ก็ขอบอกว่าให้ ถ้าใครอยากปลูกทุเรียนสำเร็จให้เลิกโทษดินนะครับ ให้หันไปโทษตัวเอง ถ้าเราปลูกทุเรียนยังไม่ได้แสดงว่า เราเองความรู้ยังไม่เพียงพอนะครับ ให้ไปไขว่คว้าแสวงหาความรู้เพิ่มขึ้น เพื่อจะได้ประสบความสำเร็จ ในการ ปลูกทุเรียนนะครับ แล้วผมก็จะมี เรื่องที่จะชี้แนะแค่ประมาณ สี่ถึงห้า ประเด็นนะครับ ซึ่ง เป็นแค่ เป็นเหมือน เส้นผมเล็กๆที่ บังภูเขามิดที่ทำให้ทุกท่านปลูกทุเรียนไม่สำเร็จนะครับ วันนี้เป็นเคล็ดลับดีๆ ในส่วนตัวของผมที่ที่ผมจะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังนะครับ เพื่อจะได้ ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งคือ ปลูกทุเรียน เรื่องขุดหลุม ไม่ต้องคิดเลยครับโยนทิ้งไป <laughs> ไม่สำคัญเลย ปลูกทุเรียนไม่ต้องขุดหลุมนะครับ แนะนำนะครับ หาดินดีๆดินร่วนบนทราย อ่าหนึ่งคันรถหกล้อรถดำเรานี่ครับดำลงไปเลย แล้วก็เกลี่ยให้แบบเรียบร้อยสวยงามนะครับ อันนั้นคือปลูกทุเรียนได้หนึ่งต้น ทำเนินเนาะ อันนี้เฉพาะภาคอีสานของเราดินพื้นราบนะครับไม่ใช่ดินแบบ แถบชายแดนที่แบบว่าเป็นเชิงเขาหรือว่าแถบแถวจันทร์แถวอะไรที่เขาปลูกตามเชิงเขาอันนี้คือดินธรรมดาเราคนพื้นราบเนาะเราไม่ไม่ใช่คน เอ่อ ภูเขาเนาะ แต่คนพื้นราบนี่ต้องใช้วิธีผมเนี่ยได้ผลเลยครับ ดินหนึ่งรถดำดำลงแล้วก็นั่นก็คือปลูกได้หนึ่งต้นนะครับ อืม อันนี้ข้อที่หนึ่งเนาะครับ แล้วข้อที่สอง ก็คือปลูกให้ตื้นๆบนกองดินนั้นที่เราเทไว้นะครับ ให้มีรากลอยนิดนึงครับ สุดยอดเลยครับได้ ได้ผล แล้วข้อที่สองการดูแลนะครับการให้น้ำสำคัญมากนะครับการให้น้ำ น้ำ ก็คือ ห้าม ถ้าเป็น พื้นราบนะครับไม่ใช่เนินเขาเนินดิน ห้ามเอาบาดาลมาเกี่ยวข้องเด็ดขาดนะครับ อย่าไปคิดว่าท่านจะขุดบ่อแล้ว เอาน้ำมาพักในบ่อแล้วแล้วท่านเอาน้ำมาลดทุเรียนจะได้ผล อันนี้เป็นสาเหตุหลักๆที่ ทุกๆคนปลูกทุเรียนแล้วตาย <laughs> แล้วไม่ได้ผล เพราะท่านเข้าใจผิด เข้าใจผิดยังไง ก็คือ น้ำบาดาลที่เค็มมาพักในบ่อเนี่ยมัน มันจะดีเฉพาะช่วงหน้าฝนนะครับ แต่ถึงช่วงหน้าแล้งระดับน้ำใต้ดินมันลดลงความเค็มมันก็จะเพิ่มขึ้น อ่าเช่นเดียวกับในบ่อเราที่เอาน้ำมาพักไว้ ระดับน้ำลดลง น้ำดีมันระเหยออกระเหยออกระเหยไประเหยไป แล้วที่เหลือมันก็คือจะความเค็มความแบบน้ำที่ไม่เหมาะสมสำหรับรดทุเรียนครับอันนี้สำคัญมากเลย ถ้าจะปลูกทุเรียนให้สำเร็จคือ อย่าคิด ถ้าคนพื้นราบนะพื้นราบภาคอีสานของเราคือ อย่าคิดเอาน้ำบาดาลมาใช้ ต้องขุดบ่ออย่างเดียว ให้ได้น้ำเพียงพอ จะลึกจะใหญ่แค่ไหนก็ช่าง จะเสียที่แค่ไหนก็ช่างอย่าอย่าไปเสียดายที่ นี่สำคัญมากเลย ประเด็นหลักๆที่แบบ การทำสวนผลไม้ทำสวนทุเรียนไม่สำเร็จเพราะว่าทุเรียนเงาะมังคุด แพ้น้ำบาดาลทั้งนั้นนะครับ ลองกล้องด้วยนะครับ อันนี้ข้อสำคัญเนาะ อีกหนึ่งข้อนะครับ เรื่องน้ำแล้วก็ เรื่องการดูแลนะครับ ผมก็ฟังจากลูกค้าหลายๆคนนะครับ เราเอาทุเรียนไปปลูกเนาะ ปลูกระยะหนึ่งมันก็ต้นงามดีโต โอ้คิดว่าโตพอสมควรนะครับ เราก็คิดว่า มันจะรอดนะครับมันก็เลิกใส่ใจดูแลเลิกรดน้ำมันเลยครับ อันนี้เลยที่ เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ภาคอีสานเราไอ้ปลูกทุเรียนแล้วไอ้ตายเนาะ เพราะว่าทุเรียนถึงว่ามันจะโตจนออกลูกหรือว่าโตแค่ไหนอายุสิบยี่สิบปีมันก็ต้องการ น้ำต้องการปุ๋ยให้เราดูแลนะครับ ถ้าเราไปปล่อยเป็นงั้นนะครับ ขาดน้ำสองสามวัน confirm เลยครับ ตายครับตายแน่นอนเลย ประประเด็นที่ สำคัญจะสสรุปอย่างนี้นะครับ ดินไม่ต้องขุดหลุม ให้เน้นทำเนินอย่างเดียว ทำเนินแล้วก็ปลูกตื้นๆให้มีรากลอยนิดหนึ่ง ครับ ยิ่งดีเพราะว่าให้เขาดูดอากาศ น้ำ ให้ใช้น้ำบาดาลนะครับ ให้ใช้น้ำบาดาล โอ้พูดผิด <laughs> ขออภัยนะครับ น้ำห้ามใช้น้ำบาดาลแล้วใช้น้ำบาดาลรถมัน ไม่ได้ผลหรอกครับภาคอีสานพื้นราบเราแต่ว่าตามเทือกเขาตามเชิงเขาก็จะเป็นน้ำบาดาลอีกลักษณะหนึ่งไม่ใช่น้ำบาดาลแท้ๆนะเป็นน้ำตามซอกหินโขดหินในภูเขานะ คุณภาพน้ำก็จะดีกว่าเราก็ใช้ได้ครับพื้นราบของเรา ห้ามใช้น้ำบาดาลนะครับ อันนี้คือสำคัญมากครับ อันที่สองคือ ห้ามใส่ขี้วัว ทุเรียนแพ้ขี้วัวมากเลยครับ แต่ว่าถ้าใครจะไปหมักกับดินหรือว่า เอ่อทำขี้วัวหมักอันนี้ เอ่อในตัวผมเองก็ก็ยังไงไม่ยังลึกพอนะครับแต่ว่าที่สำคัญคือเราไม่รู้ว่าเราจะเอาขี้วัวไปหมักนานแค่ไหนมันถึงจะ ทำให้ต้นทุเรียนของเราไม่ ไม่แพ้นะครับ แต่ขี้วัวแห้งขี้วัวอะไรที่แบบ เรามาใส่ผักใส่อะไรคือเราเราไปโปรยหน้ามันคือ แพ้เลยครับทุเรียนเราจะทยอยทยอยใบไหม้ทยอยกิ่งไหม้ ทิ้งกิ่งคล้ายๆเชื้อราแบบจนจนตายเลยมันมันแพ้แบบมากเลย แต่ ถ้าใครมีความสามารถมากที่แบบว่า เออกะเกณฑ์ได้ว่าหมักนานแค่ไหนก็เอามาใส่ อย่างเงี้ย ครับประเด็นต่อไปคือ การให้น้ำนะครับ การให้น้ำสรุปแบบว่าคือ ทุเรียนจะโตแค่ไหนก็ช่างก็คือ เราต้องให้น้ำเขาอย่างสม่ำเสมอนะครับไม่ใช่ว่าต้นโตแล้วก็จะปล่อยเขาหากินเองไม่ได้นะครับ แต่ไม้อย่างอื่นได้แต่ทุเรียน ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ แล้วอีกประเด็นต่อไปประเด็นสุดท้ายนะครับที่จะมานำเสนอคือ ประ ประเด็นสุดท้ายที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็ทุกๆคนก็ ผมเท่าที่สัมผัสกับลูกค้าสัมผัสกับ ชาวบ้านทั่วไปคือ รู้ได้เลยว่า เขาจะเก่งๆกับเรื่องการใส่ปุ๋ยนะครับ ก็คือ ผมจะ มา ให้เคล็ดลับให้เกร็ดความรู้เลยนะครับว่า ทุเรียนนั้นก็คือต้องการปุ๋ยต้องการแร่ธาตุอาหารเหมือนต้นไม้อย่างอื่นเหรอครับ แต่สิ่ง ทุเรียนแท้มี มีแค่แบบว่าหนึ่งน้ำบาดาลน้ำบาดาลพื้นราบทั่วไป ผม confirm ได้เลยคือ ทุกพื้นที่ภาคอีสานที่เป็นพื้นราบไม่ใช่เนินเขานะครับ ไม่นับรวมเนินเขา แพ้น้ำบาดาลครับ แล้วก็ ปุ๋ยอีกอย่างหนึ่งที่ต้นทุเรียนแพ้คือ อ่าปุ๋ยขี้วัวสดนะครับขี้วัวสดขี้วัวแห้งก็ช่างครับแพ้แต่ว่าถ้าหมักหมักก็ยังไม่แน่ใจว่าต้องหมักแค่นะนานแค่ไหนถึงต้นทุเรียน เอ่อเราจึงจะไม่แพ้ครับเพราะว่าไม่กล้าทดลองเพราะใส่ใส่ไปแล้วครับศึกษามาเยอะ ก็คือ ลองทำเยอะแล้วมันเสียหายเยอะแล้วก็คือ แพ้ที่เนี่ยแพ้แน่นอนขี้วัวขี้วัวจะอาการเหมือนเชื้อราไฟทอปธอราครับคือกินลามไปเรื่อย จนต้นทุเรียนเราตายเนาะ ไม่เฉพาะทุเรียนนะครับต้นมะม่วงปลูกมะม่วงถ้าเอาขี้วัวไปใส่ แพ้อาการเดียวกัน ครับอันนี้ผม confirm ได้เลยครับ ว่าจากประสบการณ์นะครับ อ่าประเด็นสุดท้ายนี่คือบอกว่าทุเรียนใส่ปุ๋ยอะไรได้บ้างนะครับ หนึ่ง สูตรเสมอครับสิบหก สิบหก สิบห้า สิบห้าใส่ได้ครับ แต่ว่าต้องใส่ให้ห่างโคนต้น ใส่ห่างโคนต้นแล้วก็ ก็ตามต้นเล็กต้นใหญ่ต้นเล็กก็ใส่น้อยต้นใหญ่ก็ ก็ใส่มากหน่อยครับ และอีกสูตรหนึ่งที่แบบใส่แล้วไม่เสี่ยงคือ อินทรีย์เคมีนะครับหกสามสาม หรือว่าตัวอื่นก็ได้นะครับอาจจะอินทรีย์เคมีอย่างอื่นที่แบบสูตรต่ำๆหน่อยครับใส่ได้ครับ แล้วปุ๋ยที่ต้นทุเรียนชอบแล้วถูกกัน อ่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกนะครับ ขี้หมู <laughs> ขี้หมูชอบอย่างนี้เลย ขี้ไก่ขี้ไก่เม็ดชอบอย่างนี้เลยครับ ปุ๋ยขี้ค้างคาวใส่ได้ครับ สุดยอดเลย <laughs> นี่นะครับวันนี้ผมก็มีประเด็นที่จะมาเล่าสู่กันฟังเท่านี้นะครับเพื่อให้ทุกๆคน ชาวบ้านชาวรากหญ้าของเราประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ